สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กฤษดาเสร็จมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของไมโครโฟน Saramonic Blink 500 Pro X B2R เป็นไมค์ไร้สายคลื่นความถี่ 2.4 GHz ที่ต่อยอดมาจากไมโครโฟนรุ่นยอดนิยม คือพี่ใหญ่เชื่อว่าคนทำคอนเทนต์ทำงานวิดีโอเนี่ยเราน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับหน้าตาของไมโครโฟน Saramonic Blink 500 ตัวนี้ คือเรียกว่าไมโครโฟนตัวนี้เองเนี่ยเป็นไมค์สามัญประจำบ้านของสำนักข่าวหลาย ๆ สำนักรวมถึงสื่อหลาย ๆ สื่อหรือว่ายูทูบเบอร์หลาย ๆ คน ก็เลยทำให้เราได้เห็นเจ้าไมโครโฟนตัวนี้ในสื่อในช่องรีวิว YouTube หรือว่าในรายการข่าวเยอะมาก แล้วก็ล่าสุดเองเนี่ยทาง Saramonic ก็ได้เปิดตัวเจ้าตัว Blink 500 Pro X B2R ตัวนี้ออกมา เพื่อเป็นการอัปเกรดตัว Blink 500 Pro X รุ่นเดิมนะครับ โดยที่ว่าฟังก์ชันหลัก ๆ ที่เขาเพิ่มขึ้นมาก็คือเรื่องของการบันทึกเสียงได้ในตัวไมโครโฟนเอง ซึ่งณวันนี้เองเนี่ยก็แทบจะเห็นว่าไมค์ทุกยี่ห้อเนี่ยก็ใส่ฟังก์ชันนี้เข้ามาแล้ว การที่เรามีไฟล์เสียงบันทึกอยู่ในตัวไมโครโฟนเองเนี่ยมันก็เหมือนกับเรามีไฟล์เสียงคุณภาพสูงสำรองไว้ในกรณีที่เราเกิดปัญหาสัญญาณรบกวน หรือว่าไมค์เสียงหายไมค์เสียงขาด เราก็ยังสามารถจะดึงไฟล์เสียงในตัวไมโครโฟนตัวนี้ไปใช้งานแทนได้ ตัวไมโครโฟนเองเนี่ยเขาจะมาในกล่องชาร์จเหมือนเดิม ในชุดของเขาเองเนี่ยก็จะมีไมโครโฟนหรือว่าตัวส่งสัญญาณมาให้ 2 ตัวนะฮะตัวหนึ่งพี่ใหญ่เอามาติดไว้ตรงนี้ ก็บอกก่อนว่าเสียงที่ทุกคนได้ยินเนี่ยก็คือเสียงจากเจ้าไมโครโฟนตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้นะฮะมีไมค์ลาเวเลียให้ 2 อัน มีตัว Fur Windshield นะครับเอาไว้สำหรับกันเสียงลมด้วย แล้วก็มีสาย USB-C สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ มีสาย TRS สำหรับการต่อเข้ากับตัวกล้อง แล้วก็ TRRS สำหรับการต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือหรือเครื่องคอมพิวเตอร์ พร้อมกับซองใส่ตัวไมโครโฟนมาให้นะฮะ ที่ตัวรับสัญญาณครับ มาดูที่ตัวรับสัญญาณกันก่อน ที่ตัวรับสัญญาณของเขาเองเนี่ยหน้าตาจะเหมือนกับตัว Blink 500 Pro X เลยก็คือมีหน้าจอ OLED อยู่ด้านหน้าครับ แล้วก็ด้านบนเองเนี่ยก็จะเป็นช่องสำหรับการต่อหูฟังไว้มอนิเตอร์เสียงกับ Line Out เอาไว้เอาสัญญาณออก ส่วนด้านข้างเองเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม on off กับปุ่ม mute นะฮะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเองเนี่ยก็จะเป็นปุ่มบวกหรือปุ่มเซตแล้วก็ปุ่มลบ รวมถึงว่าเขามีช่อง USB-C สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นคลิปหนีบเอาไว้หนีบกับ hot shoe ได้ คือที่หน้าจอของเขาเองเนี่ยจะเป็นการโชว์สถานะของตัวไมโครโฟนทั้ง 2 ตัว อันนี้ขึ้นเป็น Audio Level มาให้เลย แล้วก็บอกแบตเตอรี่ของไมโครโฟนทั้ง 2 ตัวด้วย ในส่วนของการตั้งค่าครับ เวลาที่เราใช้งานคือปกติเราเปิด on ขึ้นมาก็ใช้งานได้เลย แต่ถ้าเราต้องการจะตั้งค่าไมค์เนี่ยเราก็กดปุ่มบวกค้างเอาไว้ เขาก็จะเข้าไปในการเซตของตัวเมนูนะฮะ มีการ set volume หูฟัง เราสามารถ set volume หูฟังได้ เราเลือกตัว Output Mode ได้นะครับ ว่าจะให้เป็นสเตอริโอหรือ mono ซึ่งอันนี้เองเนี่ยเวลาที่ใช้งานนะครับ บางคนอาจจะสับสนว่าอ่ะแล้วเราจะใช้เป็น mono หรือสเตอริโอดี โดยปกติเองเนี่ยถ้าเราใช้งานเป็น mono เวลาที่เราใช้ไมค์2ตัว ไมค์ทั้ง 2 ตัวจะออกมาเป็นชุดเสียงเส้นเดียวกัน แต่ถ้าบอกว่าเราใช้งานเป็นสเตอริโอครับ เวลาที่เราใช้งานเนี่ยไมค์ตัวหนึ่งจะเป็นเสียงทางซ้าย ไมค์ตัวหนึ่งจะเป็นเสียงทางขวา ก็เอาไว้ใช้ในกรณีที่เราต้องการจะแยกเสียงเผื่อพิธีกรคนหนึ่งพูดเสียงดัง อีกคนหนึ่งพูดเสียงค่อย เราก็สามารถที่จะ balance เสียงได้ แล้วก็ค่อย mix เสียงรวมกันออกมาเป็นเส้นเสียงเดียว อันนี้ก็ประโยชน์ของการเลือก mono กับสเตอริโอครับ มาดูที่ตัวไมโครโฟนกันบ้างครับ อย่างแรกก็ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เองเนี่ยพี่ใหญ่ใช้ไมโครโฟนตัวเนี้ยในการบันทึกเสียงอ่ะเคาะเคาะเกาไมค์ให้ดู ในเบรกแรกเองเนี่ยพี่ใหญ่ใช้ไมโครโฟนบันทึกเสียงไฟล์ในตัวไมค์เอง ก็คือไม่ได้ต่อตัวรับสัญญาณ แต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยก็ต่อตัวรับสัญญาณเข้าไปกับตัวกล้องแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเสียงที่คุณได้ยินก็คือเสียงที่ผ่านสัญญาณ wireless เข้าไปที่ตัวรับสัญญาณ แล้วก็บันทึกในตัวกล้อง ซึ่งก็จะต่างจากเบรกแรกที่เอาไฟตรงๆจากไมโครโฟนตัวนี้นะฮะมาใช้ในการทำงาน ก็ลองดูครับว่าเสียงเป็นยังไง ที่ตัวส่งสัญญาณหรือตัวไมโครโฟนตัวนี้เองเนี่ยนะครับ อย่างแรกที่เห็นได้ชัดก็คือเจ้า Blink 500 Pro X TXR ตัวนี้จะไม่มีหน้าจอ OLED แล้ว ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยบางคนอาจชอบหรือไม่ชอบ คือถ้าคนที่บอกว่าชอบแบบนี้ก็จะบอกว่าปกติแล้วเนี่ยหน้าจอตัวเนี้ยมันรบกวนเวลาที่เราติดไมโครโฟน แล้วมันมีหน้าจอมีไฟวิ่งวิ่งก็อาจจะดึงสายตาคนดูไป ส่วนคนที่ไม่ชอบก็บอกว่าเราไม่สามารถที่จะดูสถานะข้อมูลหรือว่า status ของตัวไมโครโฟนได้ เราต้องไปดูที่ตัวรับสัญญาณแทนนะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าอยู่ที่ความชอบครับว่าชอบแบบไหน แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีจอมาให้ ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าด้านข้างของตัวไมโครโฟนเนี่ยเขาจะมีสวิตช์สำหรับการ Record นะฮะ ก็คือเขียนว่า REC เนี่ยแหละ เวลาที่เราจะบันทึกเสียงในตัวไมโครโฟน เราก็สับสวิตช์ตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ไฟ LED สีแดงก็จะติดนั่นหมายความว่าตอนนี้ไมโครโฟนก็จะบันทึกเสียงให้แล้ว ในตัวไมโครโฟนเองเนี่ยเขาจะมี memory อยู่8 GB ครับ ซึ่งบันทึกเสียงได้ประมาณ 7 ชั่วโมงครึ่ง โดยที่เวลาที่เราบันทึกเสียงเนี่ยทุกๆ 30 นาทีเขาจะขึ้นเป็นไฟล์ใหม่ให้โดยอัตโนมัติ แล้วก็ถัดจากสวิตช์ record เองก็จะเป็นปุ่มปิดเปิด แล้วก็ปุ่ม mute นะฮะ ซึ่งเราก็สามารถกดปิดใหม่ได้นะครับ อีกด้านหนึ่งเองเนี่ยก็จะมีปุ่มบวกลบครับ อันนี้เอาไว้ปรับ gain หรือว่าปรับความดังของไมค์แล้วก็มีช่อง USB-C สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ รวมถึงด้านบนเองเนี่ยก็จะเป็นตัวไมค์ built-in กับช่องต่อไมค์นะฮะ เอาไว้สำหรับการต่อไมค์และเวเลีย ตัวไมค์ built-in ของเขาเองเนี่ยจะเป็นไมค์แบบ omnidirectional ก็คือรับเสียงรอบทิศทางเลยครับ แล้วก็ตัวไมโครโฟนตอบสนองความถี่เสียงที่ 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์ก็เรียกว่าครบช่วงที่หูคนได้ยินพอดี แบตเตอรี่ของตัวไมโครโฟนครับเขาสามารถใช้งานได้นานถึง 11 ชั่วโมง ถ้าเราไม่บันทึกเสียง แต่ถ้าเรากด Record หรือว่าบันทึกเสียงไปด้วยแบตเตอรี่ของเขาก็จะใช้งานได้อยู่ประมาณ 8 ชั่วโมงครึ่งต่อการชาร์จ 1 ครั้งครับ ตอนนี้มาลองฟังเสียงไมค์ลาเวเลียที่ให้มาในชุดกันบ้างนะครับลองเคาะไมค์ให้ดูว่าใช้ไมโครโฟนตัวนี้อยู่จริงๆ แล้วก็ตอนนี้แอบลมแรงนิดหนึ่งนะฮะก็ให้ลองฟังเสียงดูเทียบทั้ง 3 แบบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกเสียงในตัวไมโครโฟนเองเบรกแรกเนาะเบรกที่ 2 ก็คือใช้ไมโครโฟนตัวนี้ส่งสัญญาณ wireless ไปที่ตัวรับสัญญาณเข้ากล้องนะฮะให้ดูว่าเสียงออกมาเป็นยังไง แล้วก็แบบที่ 3 ก็คือต่อลาเวเลียแบบนี้นะฮะให้ลองฟังเสียงดูครับว่าคุณภาพเสียงของไมโครโฟนตัวนี้เป็นยังไงบ้าง ในแง่ของการใช้งานจริงๆ เท่าที่ไปลองใช้งานมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวไมโครโฟนตัวนี้เองเนี่ยค่อนข้างเล็กและก็เบา ส่วนในเรื่องของระยะทางที่เขาใช้งานได้นะฮะทาง Saramonic บอกว่าเขาสามารถใช้งานรับส่งสัญญาณได้ไกลถึง 100 เมตร ซึ่ง 100 เมตร อันนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าเป็น 100 เมตร แบบ line of sight หรือว่าในระยะสายตาหมายความว่า 100 เมตร ตรงนี้ต้องไม่มีอะไรมาบังสัญญาณนะฮะแต่ถ้าเราใช้งานในที่ที่มีการใช้คลื่นความถี่เยอะมีคนใช้ไมค์ 2.4 แบบนี้เยอะๆเหมือนกันเองเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของตัวสัญญาณนิดหนึ่งพี่ใหญ่ก็แนะนำว่าให้เสียบหูฟัง monitor sound check เอาไว้นะครับเพราะอาจจะมีเรื่องของการกวนสัญญาณกันได้ แต่ถ้าบอกว่าใช้งานที่โล่งๆ เราใช้ไมโครโฟนตัวนี้คนเดียวไม่มีปัญหาเลยครับ ในเรื่องของการบันทึกไฟล์เสียงเองเนี่ยนะฮะตัวคุณภาพของเสียงที่ได้ความละเอียด 48 กิโลเฮิรตซ์ 24 บิต ซึ่งถือว่าเป็นคุณภาพเสียงที่ดีเลยครับ ในแง่ของการใช้งานจริงเองเนี่ยไมโครโฟน Blink 500 Series ก็ถือว่าเป็นไมโครโฟนที่เชื่อถือได้ตัวหนึ่งเลยครับทั้งในแง่ของงานระดับอาชีพ หรือว่าในงานวิดีโอคอนเทนต์ทั่วไป คือเราสามารถที่จะต่อเจ้าตัวไมโครโฟนตัวนี้ใช้งานได้ทั้งกับตัวกล้องกับเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ คือเอาไปทำวิดีโอคอนเทนต์เอาไปทำ live streaming เนี่ยตรงนี้ไม่มีปัญหา ให้ความยืดหยุ่นในการทำงานค่อนข้างสูง แล้วก็ตัวไมโครโฟนตัวนี้เขามีระบบ Record เพิ่มขึ้นมาให้ ก็ช่วยให้งานของเรามีความปลอดภัยมากขึ้น ลดข้อผิดพลาดครับ คือเผื่อบางทีเองเนี่ยเวลาที่เราต่อไมค์อาจจะเสียบสายไม่แน่น หรือว่าตัวไมโครโฟนเองเนี่ยมีสัญญาณรบกวนมีข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในไฟล์วิดีโอของเรานะฮะเราก็สามารถเอาเสียงจากตัวไมโครโฟนตัวนี้เข้าไป sync กับไฟล์วิดีโอของเราได้ ก็ช่วยให้เรา safety มากขึ้นนะฮะไม่ต้องมานั่งถ่ายกันใหม่ หรืออีกอย่างหนึ่งที่พี่ใหญ่ชอบทำก็คือว่าเราสามารถใช้เจ้าตัวไมโครโฟนตัวนี้เป็นเหมือนกับเครื่องบันทึกเสียงได้เลย เวลาที่เรามีประชุม เวลาที่เรามีเรียนนะฮะเราก็สามารถใช้ไมโครโฟนตัวนี้ตัวเดียวนะครับในการบันทึกเสียง หรืออยากจะถ่ายคลิปแบบสะดวกสะดวกนะฮะโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเอาตัวรับสัญญาณเนี่ยไปต่อกับตัวกล้องหรือโทรศัพท์มือถือของเรา เราก็ใช้เจ้าไมโครโฟนตัวนี้ตัวเดียวครับ แล้วก็เปิด Record บันทึกเสียงเอาไว้ เราก็ถ่ายงานได้เลย กลับไปบ้านเวลาที่เราตัดต่อวิดีโอ เราก็ค่อยเอาไฟล์เสียงจากไมโครโฟนตัวนี้ ไป sync กับตัววิดีโอของเรา แค่นี้เราก็ได้เสียงคุณภาพดีจากไมโครโฟน แล้วก็ได้วิดีโอที่ใช้งานได้นะฮะคล่องตัวแล้วก็สะดวกมากขึ้น เพราะอย่างบางทีเองเนี่ยการเอาไมโครโฟนไปติดยิ่งบางคนเอากล้องไปขึ้น gimbal หรือว่าเอามือถือไปใส่ gimbal เองเนี่ยตัวไมโครโฟนเองอาจจะเป็นการถ่วงน้ำหนัก gimbal ก็ลดความสะดวกลงไป ทีนี้เองเนี่ยนะครับสำหรับเจ้าไมโครโฟนตัวนี้จะมีนิดเดียวก็คือพี่ใหญ่ว่าถ้าเขาทำให้สามารถสั่งบันทึกหรือสั่ง record จากตัวรับสัญญาณได้ด้วยเนี่ยนะครับก็จะช่วยให้สะดวกขึ้นเอาไว้กันพิธีกรลืมกดปุ่ม record อันนี้นะฮะก็สามารถสั่งได้ 2 ทาง แต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยก็คือจะต้องสวิตช์ที่ตรงนี้ตัวเดียวนะครับกับค่าตัวของไมโครโฟนครับ Saramonic Blink 500 Pro X B2R เนี่ยเขาจะอยู่ที่ 8,750 บาท พี่ใหญ่ว่าเขาเป็นไมโครโฟนไร้สายตัวหนึ่งที่คุ้มค่ามากๆครับ เราได้การทำงานที่เชื่อถือได้ไว้ใจได้ได้เสียงที่คุณภาพดี รวมถึงว่าได้ระบบบันทึกเสียงในตัวไมค์ซึ่งปกติเองเนี่ยไมค์ที่มีฟังก์ชันบันทึกเสียงในตัวไมโครโฟนส่วนใหญ่จะราคา 10,000 ขึ้นนะเรียกว่าหมื่น up แหละ แต่ว่าตัวนี้อยู่ที่ 8,000 กว่าบาทสำหรับใครที่กำลังมองหาไมโครโฟนไร้สายดีๆ ราคาคุ้มๆเนี่ยนะครับ พี่ใหญ่ก็แนะนำว่าลองดูเจ้าไมโครโฟนตัวนี้เป็น choice ดูครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel SnapTech Zone แล้วก็กดไลค์ Facebook Fanpage SnapTech Zone ด้วยนะครับ พี่ใหญ่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ